ไปหาเนี่ย เรื่องนี้นะ นี่ เห็นเปล่า มาได้เลย มา นี่ นี่หนึ่งสองสามสวัสดีค่ะฮัลโหล วันนี้เราอยู่กันที่
สั่งคอมพิวเตอร์เท่าไหร่ผมพูดมา2
ไหน
ปี
ดอลลาร์
พี่
แล้วก็ไม่ยอมพี่นี่
ของ
แล้วเขาก็บอกว่า
รอพี่แป้งออกมาใช่ไหม
เขาบอกพี่บอกครับ ร้านนี้ก็ไม่อยู่ พี่ก็บ่นเกรงใจ
รอพี่แป้ง มือออก
พอผมไม่รู้ตั้งนาน
มาใครดู
พอผมเจอนั่นแค่บอกพี่ครับ
นี่
ก็โยนไปมา
พี่ชัดอ่ะ
ผมเบื่อแล้วนะพี่จะยังไงผมไม่รู้นะคุณ
โอ้ย
อ่า
ผมก็เลยทยอยคืน
อ่า
เพราะว่าแต่นี่ก็จะ
นี่อะไร
บอก
เนี่ย
ผมเจอของใคร แม่ ผมก็คือขอทยอยคืน แต่ผมที่มันคืนไม่ได้หรอกที่
โค
ไม่ได้ที่เหลือ เอาที่ไม่เสียไหมก็มองไม่เห็นไอ้ยาไอ้ของที่
มาแล้ว
ดูแม่งโลกมันก็
มาแล้วนะถือ
อ่า
ผมบอกถ้าของที่เหลือเสียหายพี่บอกผมเลย
มาให้แล้ว มาแล้วมาแล้ว มาแล้วพี่แก้ว
พี่เอาไปคืนของที่ผมจ่ายนะแต่ขอให้บอกว่าเท่าไหร่
อะไรพี่แป้ง
ไม่ตอบผมอีก
ค่ะไปงานมา
ผมบอกพี่ส่งไม่เสร็จมานี่ไม่ให้ดูถูกนะ
มันก็มาดูน้องเด็ก
อ่า
ผมพี่มาเขียนว่าไม่สบายใจ
อารมณ์ไหนเนี่ย
ผมถามคุณกี่รอบคุณไม่เคยตอบแล้วส่งไม่เสร็จมาอ่าน
เฮ้ย
เป็นอย่างนี้แหละ
ที่ไหนเนี่ย
ทำอะไรกันวะพี่
พี่ไม่สบายใจเลยครับ
ทำอะไรอ่ะ
มันเหมือนกับว่าพี่ไปสร้างความไม่สบายใจเขา
แม่งเมื่อกี้ผมบอกพี่คนอย่างผมเนี่ยเคยเอาของใครคืน
เออ
ผมต้องของพี่ ผมถามพี่ทุกรอบเลย
ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย
ตั้งแต่ว่าเป็นคนมันแบบพี่ครับพี่
ใช่เป็นอย่างนี้แหละ
ที่สื่อสารนี่ครับ
เอามันไม่ยอม
เรื่องนี้รู้อยู่แล้วพี่
สื่อสาร ไม่พี่สื่อสารคุณหน้าโมโหอ่ะ
อ่า
คนหน้าแค่ถามคุณจะตรงๆง่ายๆ
จบจบทีเดียวจบแล้ว
พูด ทำไมทุก
ไหนอ่ะ
เราไป
คนแบบ
เด้ง
มันก็บอก
พี่บอกแป้งออกไหมออก
ดูผมว่า ไม่อ่านไม่เสร็จ
พี่ถามว่าแป้งจริงไหม เห็นแป้งหัวฟู
ไม่ตลก
เพราะผมปรับปรุงอะไรพี่วางกีตาร์ไว้ก่อน
ไปถ่ายตรงนู้นเดิม
เอา
มันน่ารักมันใส่เยอะไป ไปที่เดิมหน้าร้านมันใส่ ชอบอยู่ ใช่
เคตามนั้น
พี่ขอฟังคำ ของเรานะ
จอย
หนูอยาก น้องค่ะ กับเต็มคนละ10ช็อตลูกคู่กันหน่อย ทำไรอ่ะวิดีโออ่ะ
ใส่